ສະບາຍດີ LT Vision แขวงสาละวันชื่นชมบริการทันตกรรมโดยสถานกงสุลใหญ่ ผู้เข้าร่วมล้นหลาม เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สถานกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต ร่วมกับหน่วยทันตกรรมพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและแขวงสาละวันดำเนินโครงการทันตกรรมพระราชทานครั้งที่ 12 ณ วิทยาลัยครูสาละวัน โดยให้บริการทันตกรรมได้แก่ ขูดหินปูน ถอนฟัน อุดฟัน และให้คำแนะนำในการส่งเสริมสุขภาพฟันและช่องปากโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากประชาชนของแขวงสาละวัน โดยมีผู้มาร่วมใช้บริการอยู่ที่ 1,242 คน พิธีเปิดโครงการมีท่านอธิปัตย์โรจนไพบูลย์กงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขต ท่านสมใจอุ่นจิต รองเจ้าแขวงสาละวัน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทันตแพทย์ณัฐวุฒิแก้วสุธา คณบดีคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒตลอดจนผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแขวงได้เข้าร่วม โอกาสนี้ครับท่านกงสุลใหญ่กล่าวขอบคุณภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างไทยกับสปป.ลาวที่มีมามากกว่า 72 ปี โดยเฉพาะความสัมพันธ์ภาคประชาชน ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และต่อยอดไปสู่ความเป็นหุ้นส่วน เพื่อความเจริญเติบโต และการพัฒนาอย่างยั่งยืนระหว่างกันในอนาคต อันหนึ่งครับ สถานกงสุลใหญ่และคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้ร่วมกันดำเนินโครงการทันตแพทย์พระราชทานมาตั้งแต่ปี 2553 นับเป็นโครงการที่มีส่วนสำคัญในการส่งเสริมให้ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงบริการทันตกรรม และพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในแขวงภาคใต้ของสปป.ลาว แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี